มาเตือนภัยในเรื่องของมิจฉาชีพกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับ ทางตำรวจไซเบอร์แนะวัยเกษียณ อย่าปล่อยให้เงินเกษียณครับกลายเป็นรางวัลของมิจฉาชีพ รายละเอียดสิเป็นอะไรติดตามเรื่องนี้จากคลิปนี้ครับ
ชีวิตวัยเกษียณที่สงบสุข คือรางวัลแห่งความพยายามที่ใครหลายคนหวงแหน แต่ภัยเงียบในโลกออนไลน์ มักมาพร้อมกับคำว่า โอกาส และผลตอบแทนที่สูงเกินจริง ด้วยความหวังที่จะต่อยอดเงินเก็บ คุณอาจเผลอเปิดใจ และเริ่มต้นโอนเงินก้อนแรก ช่วงแรก ตัวเลขสีเขียวที่งอกเงย คือเหยื่อล่อชั้นดีที่ทำให้คุณตายใจ ความโลภเข้าครอบงำ จนคุณกล้าทุ่มหมดหน้าตัก ฝากอนาคตไว้กับปุ่มยืนยันเพียงปุ่มเดียว แต่เมื่อคิดจะถอนเงิน ฝันดีก็กลายเป็นฝันร้าย ระบบขัดข้อง หรือคุณกำลังถูกบล็อก ติดต่อไม่ได้ เงินหาย ความตื่นตระหนกถาโถมเข้ามา นี่คือวินาทีที่มืดมนที่สุด ตั้งสติ อย่าปล่อยให้สายเกินแก้ รีบโทรสายด่วน 1441 ทันที ศูนย์ AOC พร้อมช่วยเหลือคุณตลอด 24 ชั่วโมง ระงับธุรกรรมและอายัดบัญชีมิจฉาชีพได้ทันท่วงที ยิ่งโทรเร็วเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีโอกาสได้เงินคืนมากเท่านั้น จากนั้นให้เดินทางไปแจ้งความดำเนินคดีที่สถานีตำรวจใกล้บ้าน หรือแจ้งความออนไลน์ที่ www.thaipoliceonline.go.th เพื่อส่งต่อไม้ผลัดให้เจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญในการสืบสวนหาผู้กระทำผิดมารับโทษทางกฎหมาย เพราะหน้าที่ของเราไม่ใช่แค่จับกุม แต่คือการทวงคืนความยุติธรรมกลับมาให้คุณ ด้วยโครงการ Money Cashback ทรัพย์สินที่ถูกหลอกไปจะถูกติดตามและส่งคืนให้กับผู้เสียหาย ไม่เชื่อ ไม่รีบ ไม่โอน สงสัยให้โทร 1441 ตำรวจไซเบอร์ พร้อมช่วยเหลือคุณ